สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะออกไปข้างนอกค่ะ วันหยุดสามวันนี้ออกไปข้างนอกทุกวันเลย หาซื้อนั่นซื้อนี่ตกแต่งบ้านค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะไปซื้อผ้าปูโต๊ะคริสต์มาสค่ะ ไปด้วยกันนะคะ กลับมาค่อยหาทำอาหารอร่อย อร่อยรับประทานกันค่ะ ไปค่ะ
Suomen mestari ja juuri valittu mukaan lajin maajoukkueeseen. Lisäksi hän on edelleen myös yrittäjä, somevaikuttaja ja puhuja. Tässä ohjelmassa Arvi kertoo
เรามาทางโบสถ์กันค่ะ ก็มีคนมาจุดเทียนอยู่นะคะ อันนี้ทางมาโรงเรียนค่ะ ลูกสาวเรามาโรงเรียนทางนี้ค่ะ ตรงโน้นค่ะ เดี๋ยวไปตรงโน้น อันนี้ที่เล่นสกี ไอจ็อกกี้ กลางคืนหนาวเย็นมากค่ะ ยี่สิบเอ็ด องศาค่ะตอนนี้ แต่เมื่อวานนี้ สามสิบ องศา ไม่มีคนเดินเลยค่ะ คนไปไหนหมดไม่รู้ อากาศหนาวคนอยู่แต่ข้างใน ตลาดก็ปิดแล้วค่ะ
Ihmiset niin kuin kaipaa tämmöistä yhdessä Oloa.
Päivän mittaan ylioppilaskunnat järjestävät itsenäisyyspäivän kulkueita eri puolilla Suomea. Helsingissä järjestetään myös mielenosoitus.
ทำขนมบ้าบิ่นค่ะ ทำสองสี สีขาว กับสีชมพู เราใช้แป้งข้าวเหนียว แล้วก็ใช้แก่นตะวันด้วยค่ะ แก่นตะวันที่ต้มแล้ว แล้วก็มาผสมกับมะพร้าวกับแป้งข้าวเหนียวค่ะ เสร็จแล้วค่ะขนมบ้าบิ่นของเรา น่ากินไหมคะ ช่วงนี้ไอไอต้มน้ำขิงดื่มค่ะ ใส่น้ำผึ้ง เวลาจะดื่มก็ใส่น้ำผึ้ง วันนี้เราจะต้มยำไก่น้ำข้นนะคะ เราจะทำต้มยำไก่น้ำข้นนะคะ <coughs> นอนสบายเลยอยู่ข้างเตาอุ่นๆ นมสดที่เราเปิดทำต้มยำทะเลเมื่อวันก่อนๆ เราจะใช้ให้หมดนะคะ เปิดแล้วมัน มันจะเสียค่ะ ต้องรีบหาเมนูทำ เราใช้ไก่ติดกระดูกนะคะ องค์หนึ่งค่ะ วันนี้เราจะต้มยำไก่สูตรนมสดนะคะ เหมือนต้มยำทะเลค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พวกนมสดนี่เปิดแล้วต้องรีบ ต้องรีบทำค่ะ ไม่งั้น เสียเร็ว ชูรสค่ะ ใส่พริกเผาด้วยนะคะ เราเหยาะเกลือไปแล้วค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานิดเดียวพอ เดี๋ยวจะเค็ม ใส่ไก่ลงไปนะคะ รอให้เดือดอีกสักแป๊บค่ะ แล้วค่อยใส่นมปรุงรส วันนี้เราจะทำปั้นนารีพิซซ่านะคะ เป็นคล้ายๆพิซซ่านะคะ แต่เราจะทำแบบถาดอบนะคะ ใช้ไข่ห้าใบค่ะ แล้วก็เนยละลาย แล้วก็เราจะใส่นมสดไปด้วยนะคะ เราจะใส่ผงกระเทียมไปด้วย ผงฟู เกลือ น้ำตาล แล้วก็แป้งสาลีค่ะ เราจะเหยาะเกลือประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำตาล ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะปั่นไข่ที่เปลือกสีน้ำตาลเหมือนเมืองไทยรู้สึกว่ามันจะแดงสวยดีนะคะ เหลืองดีมากเลยค่ะ เราจะปั่นแค่นี้ค่ะ แล้วเราก็จะใส่แป้งลงไปเราจะใส่แป้งประมาณห้าถ้วยนะคะ เราจะใส่เนยลงไปค่ะ เนยละลาย แล้วเราก็จะใส่ผงฟูนะคะ ใส่ผงฟูไปประมาณช้อนหนึ่งค่ะ ช้อนชา แล้วเราจะใส่นมลงไปนะคะ เราจะเพิ่มนมอีก ปั่นแค่นี้ก็พอนะคะ เราใส่นมไปประมาณครึ่งกล่องค่ะ ประมาณครึ่งลิตรเนี่ยนะคะ แป้งห้าถ้วย จะมาเทใส่ถาดนี้นะคะ ทำเยอะค่ะ เอาไปแจกตายายเพื่อนบ้านกินด้วย สูตรนี้ได้หลายคนเลยนะคะ ทั่วถึงกันเลยค่ะ ก็คือสูตรพิซซ่าถาดแป้งนุ่มดีๆนี่เองนะคะ แป้งจะนุ่มมากค่ะ เพราะว่านมนะคะ สูตรนี้จะมีนม เราจะใส่ผงกระเทียมไปค่ะ เพิ่มความหอม ผงกระเทียมชอบมากค่ะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ แล้วเราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปค่ะ อุ้ย <laughs> เปิด เปิดซอสมะเขือเทศทีไรจะเป็นแบบนี้ทุกทีเลยค่ะ ตั้ง ตั้งไอ้ คือเราใช้ไปแล้วเนาะ แล้วเวลานั้นมันจะอยู่ก้น แล้วก็ตั้งไอ้ตรงฝาไว้ เปิดออกมาจะเป็นแบบนี้ทุกทีเลย กลัวไม่ได้ออกทำกินทำขายได้เลยนะคะ แจกลูกแจกหลานทั่วถึงกันค่ะทีนี้เราก็จะใช้หมูแฮมตัวนี้นะคะ ใส่ไปค่ะ แต่งไปด้านล่างก่อน แล้วเหลือไว้โรยข้างหน้าด้วยนะคะ จะได้มองเห็นดูน่ารับประทานคนทำก็ท้องร้องอกอกแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้สี่โมงกว่านะคะ Finland สี่โมงเย็นทีนี้เราก็ เราก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปนะคะ หอมใหญ่ หอมใหญ่ที่เราหั่นไว้ค่ะ พูดผิดพูดถูก หอมใหญ่ หอมใหญ่ ตายายเพื่อนบ้านได้ชิมพันนารีพิซซ่าของเราอีกแล้วค่ะ <coughs> เสียงเริ่มแหบอีกแล้วสิ ทำคลิปที่ไรเสียงแหบทุกที <coughs> โทษทีนะคะ เราก็เหลือไป แต่งๆข้างหน้านิดนึงค่ะ แล้วก็โรย ชีสไป ทีนี้เราก็จะใส่ มะเขือเทศลงไปนะคะ มากน้อยตามชอบเลยค่ะ มะเขือเทศ สามีเราเขาชอบ กินมะเขือเทศค่ะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็ เราก็จะใส่ ไอ้ส่วนที่เหลือนี่ค่ะ แฮม หมูแฮมที่เหลือนะคะ ให้มันมองเห็นค่ะ สูตรนี้เราได้มาจาก บ้านเลี้ยงเด็กค่ะ โรงเรียนอนุบาลค่ะ สมัยที่เราไปฝึกงาน เราขอสูตรเข้ามา แล้วเราก็มาลองทำเอง แล้วเราก็ส่งไปให้เขาดู ส่งรูปไปให้เขาดู เขาบอก น่าทานมากเลย เห็นเด็กๆกินกันน่าอร่อยอร่อย เราก็เลยเออลองทำมั่งค่ะ ทีนี้หอมที่เหลือเราก็ใส่ไปนะคะ สูตรนี้ได้เยอะค่ะ ได้กินกันทั่วถึงเลยทีเดียว แต่แจกจ่ายคนนั้นคนนี้ได้ด้วยค่ะ ถ้าจะทำที่บ้านนะคะ ง่ายๆไม่ยุ่งยาก ใช้แป้งเราใช้แป้งห้าถ้วย แล้วก็ใช้นมนมครึ่งกล่องค่ะ ครึ่งลิตรนะคะ ทีนี้ชีสที่เหลือค่ะ ก็ใส่ใส่ไป เราใช้ชีสห่อหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เอาไปอบกันค่ะ เตาอบเราเปิดอุ่นไว้แล้วนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาค่ะ ไฟกลางค่ะ ตอนใส่เราก็รีไฟก่อนนะคะ เพราะว่าความร้อนมันจะมาโดนหน้าค่ะ หนักอึ้งเลย รอดไหมเนี่ย เราอบไฟกลางนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อไก่สุกแล้วค่ะ อากาศหนาวๆทำซุปร้อนๆสดก็โล่งคอดีนะคะ อบอุ่นร่างกายค่ะ ทีนี้เราจะใส่นมสดไปนะคะ สีสันสวยงามน่ารับประทานค่ะ ทีนี้เราก็จะบีบมะนาวไปนะคะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวไปเลยค่ะ แต่เราชอบพอพอดีพอดีค่ะ ไม่เปรี้ยวจัด เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ มะเขือเทศทีหลังค่ะ ต้นหอมผักชีลงไปเลย เป็นไงคะ น่ารับประทานไหมเอ่ย ต้มยำไก่ของเรา ต้มยำน้ำข้นนมสดพริกเผาค่ะ ใส่ทั้งพริกเผาทั้งพริกสดเลยค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ สีสันสวยๆ น่ารับประทาน เราจะชิมรสค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ กินข้าวด้วยกันค่ะ ต้มยำไก่ น้ำข้นๆ พริกเผานมสดนะคะ สดคลายหนาวค่ะวันนี้ อากาศหนาวหนาว หาอะไรสดร้อนๆโล่งคอค่ะ ช่วงนี้ไอแขกๆอีกแล้ว แพ้อากาศอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวไปทำงานนี้พวกจะสงสัยว่าเป็นโคโรนาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ยากจริงๆค่ะ ไอก็ไอไม่ได้นะที่ทำงาน คนมอง <laughs> ตะลึงมาริสาไอ โอ้ my god กินข้าวด้วยกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะหั่น หั่นเป็นชิ้นๆชิ้นๆนะคะ ออกมาแล้วนะคะ รับประทานด้วยกันค่ะ ได้เยอะมากเลย นี่แบ่งให้สามีใส่จานแล้วนะคะ สามชิ้น ก็ยังอีกเต็มจานพูนจานเลยค่ะ ทานด้วยกันค่ะ พันนารีพิซซ่า